สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เรื่องแดนไว้ใจแต้วจัดเต็มสูบ โชว์สเต็ปเต้นโคฟเวอร์ลิซ่า แบล็คพิงค์เห็นภาพลักษณ์ดูสาวหวานๆแต่เวลาแสดงออกเรื่องการแดนซ์ก็สุดขั้วไม่แพ้กับฝีมือการแสดงสำหรับแต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ที่เพิ่งโชว์การรำบวงสรวงกู่สันตรัตน์ในงานนมัสการพระธาตุนาดูนประจำปี 2562 ไปหมาดๆล่าสุดก็โชว์ความสามารถอีกขั้นที่หลายคนอาจไม่ค่อยได้เห็นกับการแดนซ์ในท่าฮิตแบบลิซ่า แบล็คพิงค์ซึ่งแต้วก็จัดหนักเต็มสูบแบบที่แฟนๆต้องร้องว้าวนอกจากรำไทย พูดอีสาน พูดเหนือ พูดฝรั่งเศส พูดเยอรมัน ในบทละครที่เคยเล่น ยังมีอะไรที่แต้วยังทำไม่ได้อีกล่ะ เรื่องแดนซ์ต้องไว้ใจแต้วไม่ธรรมดาจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก New TV อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น พร้อมทั้งกดติดตาม เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ